กระบะยกสูง 4 ประตูออโต้เข้าใหม่คุณพี่ค่ะบอกเลยว่าหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะตอนนี้เพิ่งหาเข้ามาได้เนี่ยสำหรับ Isuzu D-Max นะคะ 1.9 ตัว Z เป็นตัว X Series นะคะ Cab 4 Highlander ยกสูง 4 ประตูออโต้บอกเลยว่าคุ้มค่าน่าใช้งานนะคะ 729,000 เลขไมล์ 100,000 กับอีก 4,000 กิโลได้เป็นเกียร์ออโต้รถบ้านมือเดียวนะคะใครที่สนใจหาไว้ใช้งานอย่าพลาดชมรายละเอียดในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC น้องอันทออโต้ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องอันอันกระบะมือสองนะคะสำหรับวันนี้คุณพี่คะนำรถเข้าใหม่ตัวแรแลมาให้ดูอีกหนึ่งคันนะคะคันนี้บอกเลยว่าเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะคะ ยังไม่ได้อาบน้ำทำสปาแต่อย่างใด วันนี้เอามาจัดให้ดูเลย บอกก่อนเลยนะว่าเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะวิ่งใช้งานมาประมาณ 100,000 กับอีก 4,000 กิโลนะคะราคาเสนอขายอยู่ที่ 729,000 บาท ได้เป็น Isuzu D-Max 1.9 ตัว Z นะคะ เป็นตัว X Series เป็น Highlander ยกสูง 4 ประตูออโต้นะคะ สีดำพร้อมชุดแต่งหล่อๆ แบบนี้คุณพี่ เสริมแครี่บอยมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยคันนี้ รถเนี่ยนะคะเข้าศูนย์ทุกระยะเลย และเป็นรถบ้านแค่มือเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับตอนนี้ตัวรถมีเล่มพร้อมโอนนะคะไม่ว่าจะเป็นซื้อสดจัดไฟแนนซ์บอกเลยว่าจัดได้นะคะใครที่สนใจหาไว้ใช้งานอยากเข้ามาดูรถตัวจริงมาลองขับมาลอง test drive นะคะสามารถเข้ามาได้เลย โทรหาน้องอันอันได้ที่ 0918820616 หรือว่าจะเป็น Line AUN19Z นะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลยคุณพี่ขาเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันนะคะ ให้ดูกระจังหน้า นี่มีลิ้นมาให้ด้วยนะคะสำหรับตัวด้านหน้านะ เป็นสีที่เป็นสีเขาจะเรียกว่าเลือดนกนะคะ พร้อมกับชุดแต่งนะคะที่เป็นตัว X Series ข้ามองแบบนี้รู้เลยนะ ว่าเป็นตัว X Series นะคะจะมีคาดที่ฝากระโปรงมาให้แบบนี้ เป็นของเดิมโรงงานชุดแต่งเดิมไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลน LED นะคะ คันนี้ 729,000 นะคะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 13,000 บาทนะคะ รถเนี่ยเป็นปี 2022 นะคุณพี่ รายละเอียดเหลี่ยมสันคมบอดี้ตัวรถเนี่ยนะมีต้องเก็บงานเล็กน้อยนะคะคุณพี่เพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามานะ มีรอยครูดรอยเบียดมาเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าไม่มีชนหนักเข้าคัสซีไฟโปรเจคเตอร์เลน ไฟ daytime running light มีมาให้ครบ แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยนะคะป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพมหานครนะคะ คันนี้นะบอกเลยว่ามือเดียวป้ายแดงจากศูนย์นะคะโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ แจ้งเกรดรุ่นชัดเจน เหลี่ยมสันคมบอดี้ด้านหน้าไม่มีรอยแตกของตัวสเกิร์ตนะคะ สภาพเดิมๆแบบนี้เลย ฝากระโปรงเดิมโรงงาน สติกเกอร์อยู่ครบเลย แก้มข้างบอดี้มาเดิมๆสวยๆ ในส่วนของแม็กเนี่ยนะคะจะได้เป็นแม็กอลลอยเดิม อันนี้จะเป็นแม็กเฉพาะรุ่นเลยนะคะดิสเบรกคู่หน้ารัดมาด้วยยางกู๊ดเยียร์นะคะคันนี้ ขอบแม็กก็จะเป็นขอบ 18 เดิมโรงงานซีรีส์ยาง 265/60 R18 นะคะ คันนี้ใส่ยางปี 2000 เท่าไหร่ เดี๋ยวหนูเช็คให้ ปี 2023 เนี่ยค่ะยางกู๊ดเยียร์ใหม่กว่าตัวรถปีหนึ่งเนี่ยค่ะ สภาพสวยนะโช้คอัพซุ้มล้อไม่มีร่องรอยแตกร้าวรั่วซึมนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะ มีการตรวจรถให้นะคะ270 กว่าจุดเลยก่อนจัดไฟแนนซ์เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะ ว่ารถที่พี่ๆได้ไปไม่มีพลิกคว่ำตีลังกาไม่มีชนหนักเข้าคัสซีแน่นอน บันไดขึ้นข้างเนี่ยสภาพเดิมโรงงานไม่มีร่องรอยแตกนะ มือเปิดจะได้เป็น Smart Entry Keyless หรือว่าเป็นระบบ Central Lock นะคะสองฝั่งเลย กระจกเดิมติดระบบไล่ฝ้าไล่หมอกมาให้ขออภัยกระจกเดิมติดในส่วนของแจ้งเตือนการขโมยด้านหน้ามาให้เนี่ยค่ะด้านหลังเนี่ยจะมีไล่ฝ้าไล่หมอก กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาในตัวนะคะ ไฟเลี้ยวตรงนี้จะเป็นเส้น LED สภาพสวยค่ะคุณพี่คันนี้ ด้านในได้เบาะหนังสภาพเดิมโรงงานเดินด้ายมาเป็นสีแดงนะ เป็นเบาะเฉพาะรุ่นเหมือนกันนะคะนี่จะเป็นชุดแต่งของเขาจะมีสัญลักษณ์ตัว X แบบนี้นะคะ จะมีในแค่รุ่น X Series เท่านั้นนะคะคุณพี่ คอนโซลตกแต่งดีไซน์มานะคะ มีสัญลักษณ์ตัว X หมดเลยสีดำ piano black ตัดกับสีดำนะคะ ที่เป็นพลาสติกขึ้นรูป เดินด้ายสีแดงนะคะ สภาพสวยมากคันนี้บอกเลยว่าออปชันเนี่ยให้มาครบจัดเต็ม เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตสภาพเดิมๆโรงงานไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนง้างนะคะในส่วนของแผงประตูนะจะได้เป็นหนังสังเคราะห์ตัดกับสีดำเดินด้ายสีแดงเหมือนกันนะคะ กระจกออโต้1บานด้านผู้ขับนะ เหลี่ยมสันคมบอดี้ตัวรถมาเดิมหมดเลยแทบไม่มีร่องไม่มีรอย การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้หลังคาด้านบนสะอาดสะอ้านคุมโทนมาเป็นสีเทาดำ 729,000 คุ้มนะคะคุณพี่รถบ้านมือเดียวเท่านั้นเหลี่ยมสันคมหัวน็อตสภาพเดิมแบบนี้ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำตีลังกานะ ดึงกระดูกงูให้ดูเล็กน้อยนะคะนี่ให้ดูสปอตเม็ดอาร์คกระดูกงู สภาพกริบกริบไม่มีร่องรอยแตกรั่วนะคะ ไม่มีรอยบิดเบี้ยวไม่สนมือนะคันนี้บอกเลยว่าสภาพน้องๆป้ายแดงนะ รถมือเดียวจากศูนย์นะคะคุณพี่สวยแบบนี้เลยนะ เหลือเก็บงานขัดสีนะคะ ช่องปรับอากาศลมแอร์มีมาให้ตำแหน่ง ด้านหลังเนี่ยมีมา 2 ตำแหน่งนะสำหรับผู้นั่งตอนหลังมีจุดชาร์จ USB ด้วย นี่หัวหมอนยังไม่ได้แกะถุงเลยนะคะ สภาพสวยนะ ตัวเบาะเหลือเก็บงานเท่านั้นนะคะ แต่ตัวรถเนี่ยไม่มีพลิกคว่ำตีลังกามาแน่นอนนะ สวยกิ๊บเลยเบาะนุ่มนะคะ เดินด้ายมาสีแดง สภาพกิ๊บกริบแบบนี้ คุ้มค่านะคุณพี่นะ ถ้าออกห้างป้ายแดงอยู่ประมาณ 9 กว่าเกือบประมาณ 9 น่าจะได้นะคะ 900,000 มีแน่นอนเหยียบล้านนะคะคันนี้เหลี่ยมสันคมหัวน็อตก็เดิมหมดนะแผงประตูล็อกเด็กมีมาให้นะคะ น่าใช้งานคันนี้บอกเลยว่าคุ้มนะคะสภาพสวยเลยได้เป็น4ประตูยกสูงคันใหญ่มากๆดัมเบรกด้านหลังนะคะตัวนี้ในส่วนของแม็กก็จะเป็นแม็กอลลอยเดิมเหมือนกันนะคะเฉพาะรุ่นของเขาเลยแล้วก็ใส่ยางกู๊ดเยียร์ปี23มา คันนี้นะติดแคริบอยมาให้แล้วตรงนี้จะเป็นไฟ LED นะคะไฟติดปกติเลยนะแล้วเปิดขึ้นนะคะถอยไฟเบรกนะเข้าเกียร์ R นะมันจะขึ้นด้านบนให้เลยนะตัวไฟที่เป็นไฟถอยนะคะด้านล่างก็จะได้ไฟท้ายนะคะที่เป็นไฟ LED มาเป็นของเดิมโรงงานโลโก้ทุกอย่างมาครบนะคะ ชุดแต่งกันชนเนี่ยชุดแต่งของ X Series เนี่ยจะสวยนะคะจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะไม่มีโครเมียมมาตัดนะคะ สติกเกอร์ลวดลายกล้องถอยมือเปิดเนี่ยมีมาให้ครบเลยนะคะพร้อมกับ โลโก้ X Series นะคะคันนี้บอกเกรดรุ่นชัดเจนเลย สภาพสวยไฟท้ายเดิมไม่มีร่องรอยแตกร้าวลายงานะ ต้องเอาไปจอดไว้ในบ้านดีๆคุณพี่ถ้าซื้อรุ่นนี้ไปเพราะว่าคนชอบขโมยไฟท้ายกันนะคะ เนี่ยมีกล้องมาอีกตำแหน่งหนึ่งตรงนี้นะคะ สภาพกริบเลยนะสวยมากๆหลังคาด้านบนใส่แครี่บอยมาอยากให้เอาออกเอาออกให้ได้อยากให้ติดให้ไปเอาติดไปได้เลยเหมือนกันนะคะนี่ด้านหลังติดไล่ฟ้าไล่หมอกมาให้ แม็กไลเนอร์ด้านในสภาพสวยเลยนะคะเป็นของเดิมโรงงานไม่มีร่องรอยแตกร้าวรายงานนะไม่มีร่องรอยกินเนื้อหลังคาของตัวแครี่บอยด้านบนก็เป็นหนังนะคะนี่ สภาพสวยเหมือนกันขนของได้บรรทุกของได้ใครที่เป็นสายนะชอบเดินทางกลับต่างจังหวัดนะคะคุณพี่ เอารถคันนี้ไปวิ่งนะคะขนของใส่ของด้านหลังไม่มีเปียกแน่นอนนะสภาพสวยพร้อมวิ่งใช้งานนะคะ กริบเลยนะสวยทุกฝั่งเดี๋ยวเรามีร่องรอยเล็กน้อยนะคะตัวรถรอเก็บงานนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวเก็บให้เอี่ยมเหมือนเดิมเลยนี่ถ้าพี่ๆท่านใดเนาะที่สนใจนะอยู่ต่างจังหวัดนะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดก็ตามค้าขายเจ้าของกิจการนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจนะพนักงานเอกชนนะข้าราชการครูพยาบาลหมอตำรวจทหารนะคะซื้อได้มีบริการวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะคะ ใครที่อยู่ใกล้ไกล77 จังหวัดนะไฟแนนซ์เราไปถึงได้หมดนะคะและที่สำคัญเลยมีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดู จุดสำคัญสำคัญกัน กระจกมองข้างจะได้เป็นปรับพับไฟฟ้านะคะเซ็นทรัลล็อกตัวกระจกปรับกระจกออโต้1บานแล้วก็ manual 3บานนะคะคันนี้ สวยมากๆนะคะว้าวสุดๆสำหรับตัวรถคันนี้นะ เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตนะคะสภาพเดิมๆไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนง้าง คันนี้จะได้เป็นมอก.เดิมโรงงานเลยนะคะเติมลมยางไนโตรเจนดูแลยางดีนะ เหลี่ยมสันคมหัวน็อตเดิมนะคะ พี่ๆแถวอีสานเนี่ยชอบเล่นกันรุ่นนี้นะหนูบอกเลยว่ามาจัดได้เลยคุ้มค่าได้สีดำดูๆแบบนี้เลยนะ หัวน็อตกริบกริบนะคะ สภาพสวยๆ การันตีโครงสร้างเดิม body เดิม ระบบ traction control ไฟหน้าออโต้สูงต่ำปรับระดับได้มีมาครบนะ เปิดฝากระโปรงตรงนี้ เปิดฝาถังน้ำมันก็เปิดตรงนี้นะคะ ตัวแอร์เนี่ยจะดีไซน์มาเก๋มาก เป็น piano black นะคะ ปรับได้ 360 องศา ขออนุญาตนะคะ คันนี้เดี๋ยวพาดูในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์กัน ตัวนี้จะเป็น push start นะคะคุณพี่ เป็น Engine Start Stop นี่นะคะ Start เครื่องฟิต Start ติดง่าย ปี 22 นะ ถือว่ารถนี่ใหม่มากๆนะคะ เลขไมล์ก็อยู่ที่ 104,197 กิโลเมตรนะคะ เป็นจอสีแบบนี้ ไมล์แท้ไมล์เดิมอ่ะ วิทยุ FM AM ใช้งานได้ปกตินี่ จะเป็นพวงมาลัย multifunction มาให้แบบนี้นะคะ เป็นหนังเดิมโรงงานเดินด้ายมาเป็นสีแดงนะ เป็น piano black ตรงกลางเป็น 3 ก้านนะคะ มี cruise control มาให้ปรับเซตมาหน้าจอทางฝั่งนี้ได้ มาพร้อมกับโลโก้ isuzu แตรดังปกติเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะรับโทรนะคะ สั่งการด้วยเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเป็นโหมดเปลี่ยนเพลงโฮโหมดหรือว่าปิดโหมดเสียงนั่นเองนะคะ หนังเดิมเลยไม่มีร่องรอยลอกล่อนนะคะ สภาพสวย กระจกอันเนี้ยจะได้ตัดแสงแบบออโต้มาแล้ว จริงๆ มันเป็นตัดแสง manual แต่อันเนี้ยลูกค้าเก่าติดเสริมเพิ่มเติมมา เราให้ไปแบบนี้เลยนะคะ มีกล้องหลังเสริมขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะ เป็นกล้องบันทึกเกี่ยวกับหน้าจอตรงนี้ แล้วก็เป็นกล้องถอยให้อีกนะคะ คันนี้ก็จะได้จอกลางเป็นจอ touch screen แบบนี้นะคะ รองรับในส่วนของAndroid Auto Apple CarPlay หรือว่าจะเป็น U Bluetooth นะคะ USB เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย หรือว่าเชื่อมต่อ USB ได้นะคะคันนี้ จอก็กดได้ทั้งสัมผัสแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะ นี่รองรับ Android Auto Apple CarPlay ให้เนาะแล้วก็มีในส่วนของ Bluetooth นะคะ วิทยุ FM AM CD DVD เล่นได้หมดเลย การันตีให้นะว่าสวยใช้งานได้นะคะ เดี๋ยวมาเข้าเกียร์ R กัน อันนี้นะคะกะระยะถอยจอดให้มีเส้นแดงเส้นเขียวนะคะ เส้นแดงเนี่ยคือใกล้สุดนะ เส้นเขียวก็อยู่ในระยะปลอดภัยนะคะ เป็นเกียร์แบบนี้นะ คันนี้ก็ได้สวยนะคะ สภาพเดิมหมดมี shift lock มาให้นะคุณพี่เสริมนะคะเสถียรภาพการทรงตัวการขึ้นทางลาดชันลงเขาขึ้นเขาเนาะ สวยเลยนะคะ แอร์ก็จะเป็นแอร์แบบปรับอนาล็อกนะคะคันนี้ได้เป็นปรับอนาล็อกนะนี่ปรับลมเย็นลมร้อนนะคะ ประมาณนี้ คอนโซลกลางนะคะ ก็เบรกมือนะคะมาพร้อมกับช่องเก็บสัมภาระ มีกุญแจมาให้แบบนี้ กุญแจจะได้เป็นกุญแจคล้ายๆกุญแจ MU-X นะคะ ที่เก็บสัมภาระด้านในนะ แล้วก็ที่พักแขนด้านบนนะสะอาดสะอ้านน่าใช้งาน ไฟเก๋งเป็นสีส้ม มีช่องเก็บแว่นตาให้นะคะ ที่บังแดดมีกระจกมาให้ 2 บานเลยนะคะคันนี้สวยจริงน่าใช้งานปุ่มฉุกเฉินเขาจะอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ ครบจบออปชั่นครบราคาดีรถสวยคุณพี่ มาจัดได้เลยนะเดี๋ยวหนูพาไปรับชมห้องเครื่องยนต์กันต่อนะคะ คันนี้บอกเลยว่าเครื่อง 1,900 เนี่ยนะไม่อืดเท่าไหร่นะเอาจริงนะคะ150 ม้าคุณพี่นะคะเป็นเครื่องบล็อกเดิมโรงงานด้วยนะคะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้ปกติถ้าใครที่หารถคันใหญ่ๆนะไม่ได้ใช้ความเร็วเยอะและไม่อยากเปลืองน้ำมันนะคะ ก็เครื่องนี้ 1,900 นะคะถือว่าโอเคนะใช้งานได้ปกตินะคะเดี๋ยวพาไปรับชมห้องเครื่องยนต์ค่ะ มาดูกันสำหรับตัวห้องเครื่องยนต์นะคะตัวนี้จะเป็นเครื่อง DDI Blue Power นะคะ150 แรงม้านะก็จะเป็นเครื่องบล็อกเดิมโรงงานนะคะแท่นเครื่องแห้งสนิทเลยไม่มีคราบน้ำมันไหลรั่วซึมนะคะการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ทุกจุดนะกรองอากาศหม้อน้ำ coolant นะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของระบบไฟแบตเตอรี่นะคะทุกอย่างเราดูแลเราเช็คเราตรวจสอบให้หมดนะนี่แผ่นเพจเลขเครื่องเลขถังตรงนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้หัวน็อตกริบกริบไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะโดนแกะโดนเกลานะคะมา QC เดิมแบบนี้เลย บอกเลยว่ารถสวยนะคะคุณภาพเกรด A น่าใช้งานอีกหนึ่งคันนะคะหัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆเหลือแค่ทำความสะอาดล้างสปาตัวรถคันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะอาจจะมีฝุ่นเล็กน้อย พวกกระโหลกซุ้มล้อนะคะทุกอย่างเลยไม่มีผิดเพี้ยวผิดรูปนะ คานด้านหน้านะคะแผ่นเพจเดิมไฟหน้าเดิมนะสติกเกอร์คำเตือนทุกอย่างอยู่ครบนะคะคันนี้ เหลี่ยมสันคมบอดี้เดิมหมดนะหัวน็อตกริบกริบแบบนี้นะคะกรองอากาศปั๊ม ABS นะคะ เราดูแลให้หมดเลยนะคันนี้ หัวน็อตกริบกริบเดิมๆนะหัวน็อตฝากระโปรงเดิมไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะพี่ดูได้เลยนี่เหลี่ยมสันคมเดิมหมดนะคะฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพแบบ 100% ไม่มีตกท้องช้างเลย สวยน่าใช้งาน เดิมหมดนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะเจ้า D-Max 1.9 ตัว Z X Series คันนี้นะ ฟรีดาวน์ได้นะคุณพี่นะผ่อนเดือนละ 13,000 บาทนะคะรุ่นนี้จัดฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินได้เลยนะขอแค่มีรายได้ตั้งแต่ 25,000 บาทขึ้นไปอายุงานเกินปีไม่ติดประวัติแบล็คลิสต์บูโรนะคะมาจัดได้รุ่นนี้ได้เลยไม่ว่าจะอยู่ใกล้ไกลที่ไหนก็ตามนะคะใน 77 จังหวัดประเทศไทย เรามีบริการวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยคุณพี่คะอยากได้รถสวยตรวจสอบคุณภาพได้นะคะรถเกรด A แบบนี้หนูบอกเลยว่าให้รีบทักรีบโทรเข้ามา ถ้า X Series คันนี้มีแค่คันเดียวนะคะตอนนี้ใครรีบใครได้นะทักมาได้เลยช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้ด้านล่างทั้งเบอร์และไลน์คุณพี่ขาแอดไลน์โทรมาขอดูวิดีโอคอลดูรถได้อยากมาลองขับมาลอง test drive ได้เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้นะน้องอันอันขออนุญาตลาทุกท่านทุกคนไปก่อนนะคะฝากไว้ด้วยกับ Isuzu D-Max X Series 1.9 คันนี้ ปี 22 ค่ะคุณพี่รถสวยราคา 129,000 เท่านั้นนะ ใครสนใจทักเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ถ้ามีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ